สวัสดีจ้า พบพ้อกับสาวผู้ไทย ไทยนคร นครพนม มื้อนี้งดแซะงดต้มเนาะ ยำ นี่ข้อยสิมากินยำเด้อพวกเจ้า ยำมังสวิรัติเนาะ อันนี้คือสาหร่าย มีสาหร่าย มีเห็ดหูหนู แล้วก็ โอ้ย ปลาหมึกเจเนาะ แล้วก็ โอ้ย มีเส้นแก้ว เส้นแก้วแล้วก็หัวบุกเนาะเพื่อนๆ นี่ อันนี้โปรตีนเนาะ แล้วก็ทำยำธรรมดาเลยมุเจ้า อันนี้ก็หัวบุกเนาะ หัวบุกดำ อันนี้ก็ปลาหมึกเจ อันนี้ก็สาหร่ายวากาเมะเนาะ อันนี้ก็เส้นแก้ว แล้วก็อันนี้ผักกินแกล้มคือเก่า มา ลองซิม ลองซิมเบิ่งดูมันสิแซ่บบ่ น้ำยำเนาะ น้ำยำก็เป็นสีนี้เนาะเพื่อนๆ มีอะไรบ้างน้ำยำ มีซีอิ๊วขาว มีน้ำมะขาม มีน้ำตาลเนาะเพื่อนๆ มีส่ำนั่นแหละ แล้วก็พริกมะเขือเทศเนาะ มาซิม ซิมกันเลยเนาะ นี่จ้ะ เส้นแก้ว เส้นแก้วสาหร่ายเนาะ เส้นสาหร่ายอันนี้ สาหร่ายวากาเมะเนาะ สาหร่ายวากาเมะ เอา เป่าเพราะวะ คำใหญ่โพด เห็ดหูหนูขาว เห็ดหูหนูขาว อันนี้คือ หัวบุกเนาะ มันก็กึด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 เลยอะพี่น้องเอ้ย เนื้อ โปรตีน โปรตีนอันใหญ่เราค่อยเอามาหั่นเนาะ นี่ เห็ดหูหนู นี่ โอ้โอ้ ดีดเข้าตาแล้ว แซ่บ เมื่อกี้ข้อยลืมบอกว่ามีเห็ดหูหนูอยู่อะ มีเห็ดหูหนูขาวด้วย มีเส้นแก้วด้วย สดน้ำเนาะ สาหร่าย โอ้ย เมื่อกี้โทรศัพท์ตัด แบตมันจะหมดเนาะ มันเจ้าเนาะ เอา มา คำใหญ่ๆ ยำเส้นแก้วเนาะ นี่เม็ดโปรตีน โปรตีนอันใหญ่เด้อปู่เจ้าเด้อ แล้วก็มาหั่นเนาะ นี่ แซ่บ ยำใส่หลายๆ อย่าง ยำเซอร์โฮบุก ยำเพื่อน นี่ แซ่บ นี่สาหร่ายวากาเมะเด้อจ้า ค่ะ หัวบุกก็กึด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 เนาะ เพื่อนๆ คำเพื่อนเคยกินจะรู้เนาะ หัวบุกมันจะกึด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  ได้ ค่ะ แซ่บ ค่ะ ค่อยว่า คำผู้เลยบ่เคยกินเนี่ยก็เขาก็ว่าบ่แซ่บ คำผู้เลยเคยกินเจ กินมังสวิรัติ รสชาติมันก็จะไม่ต่างกันมาก แต่มันก็แซ่บ อร่อยในแบบมังสวิรัติเนาะ แซ่บหมู่เจ้าเอ้ย ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอตัวไปกินให้หมดก่อน